ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ Amazing นะครับ เป็นสไตล์ เรียบหรูนะครับ ง่ายๆครับ เอารถทหารมาทำนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ครับ มีการเล่นเจ็ตสกีด้วยนะครับ ที่นี่ครับ เล่นเจ็ตสกีนะครับ เล่น ได้หมดเลยครับ กีฬาทางน้ำนะครับ ถ้ามีเจ็ตสกีก็สามารถเอามาที่นี่ได้เลยนะครับ ก็โอเค เราเข้าไปข้างในกันเลยครับ โอเค แต่วันนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองลูกค้านะครับ เอาไว้ ให้ลูกค้าฉีดแอลกอฮอล์นะฮะ โอเค อันนี้บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศ นี่ฮะก็คือสถานที่เล่นเจ็ตสกีนะครับ โอเค วิวสวยนะฮะ วิวสวย สามารถพาครอบครัวมาได้นะครับ วิวดี สามารถพาครอบครัวมานั่งเล่นได้นะครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าข้างในกันเลยไป เราก็เข้าข้างในกันแล้วนะครับ โอเค นี่เป็น นี่ครับ เป็นรถทหารนะ เอามาทำเป็นร้านคาเฟ่นะครับ นี่ บรรยากาศ สวยงาม แต่ช่วงนี้ฝนตกพื้นแฉะนิดหน่อยฮะ นี่ ไปของในการ นี่ครับ เป็นประตูนะฮะ ทางเข้า เอารถมาทำ นี่บรรยากาศภายใน แล้วก็เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ ที่เป็นคาเฟ่นะฮะ Amazing Cafe นะครับ นี่ข้างในก็ประมาณ ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์สั่งอาหารนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ใน เคาน์เตอร์นะฮะ นั่งก็จะเห็นวิวภายนอกนะครับ นั่งอยู่ในรถ ประมาณนี้เลยไปก็เดี๋ยวไปออกไปดูข้างนอกกันนะ บรรยากาศร้านตรงทางข้างหน้าประตูทางเข้านะครับ พอเดินลงมาก็จะเจอโซนตรงนี้เลยที่เป็นโซนนั่งทานอาหารยามเย็นนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่รู้เปิดตอนเย็นหรือเปล่านะครับ นี่บรรยากาศนะครับ สถานที่เล่นเจ็ตสกีนะครับ อยู่โซนระยองนะครับ ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ อยู่ปลวกแดงนี่เองครับ ร้าน Amazing Cafe นะครับ เป็นร้านเล็กๆนะฮะ เน้นวิว เน้นวิว โอเค